สวัสดีครับนักศึกษา รายการวิดีทัศน์รายการนี้จะเป็น เรื่องเกี่ยวกับการตลาดพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชุดวิชาประสบการณ์วิชาชีพการตลาด ใน ชุดวิชาประสบการณ์วิชาชีพการตลาด การตลาดพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ถือว่าเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่นักศึกษาควรจะต้อง เรียนรู้และทำความเข้าใจโดยที่ในหน่วยที่ 11 นี้จะประกอบด้วยเรื่องของการตลาดยุคใหม่พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์และกรณีศึกษาเกี่ยวกับการตลาดพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ สิ่งสำคัญเวลานักศึกษานึกถึง การตลาดพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับนักศึกษาจะต้องเห็นภาพว่าการตลาดนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องการซื้อขาย ผ่านอินเทอร์เน็ตแต่ที่สำคัญคือไม่ใช่เพียงแค่การซื้อขายเท่านั้นบริษัท องค์กรหน่วยธุรกิจต่างๆจะต้องให้ข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทการตลาดพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ในเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดยุคใหม่เกิดขึ้นมาจากการตลาดยุคใหม่ การตลาดยุคใหม่นี้สิ่งสำคัญคือประเด็นสำคัญที่สุดของการตลาดยุคใหม่ก็คือเป็นการซื้อขายที่ไม่มีคนกลางนะครับนักศึกษาจะเห็นว่าเวลานักศึกษาไปซื้อของนักศึกษาจะเจอพนักงานขายแต่สำหรับการตลาดพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์แล้วนักศึกษาจะไม่เจอพนักงานขายจะไม่มีพนักงานขายคอยอำนวยความสะดวกแนะนำสินค้านักศึกษาจะต้องหาสินค้าเองนะครับจะต้องเรียนรู้ดูข้อมูลจากที่บริษัทนั้นๆให้ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญประเด็นที่2ก็คือ ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญก็คือใน ปัจจุบันนี้ทุกอย่างเป็นระบบดิจิทัลอะไรคือดิจิทัล ดิจิทัลก็คือระบบที่มี ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ มีขึ้นต้นด้วย 010101 นะครับ ซึ่งทำให้ เรา สามารถ ให้บริการในสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะครับเป็นเศรษฐกิจใหม่ที่อยู่ในของยุคดิจิทัล นะครับ นอกเหนือจากเรื่อง แนวคิดเรื่องการตลาดยุคใหม่แล้วนะครับในการตลาดพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นั้นสิ่งสำคัญคือ นักศึกษา จะ ควรจะมี concept มีแนวคิดเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเกี่ยวกับหลักการตลาดหลักการตลาดนี้โดยทั่วไปนะครับเวลาหลักการตลาดนักศึกษาจะคุ้นเคยคำว่า 4P 4P ก็คือ Price Place Promotion แล้วก็ Product นะครับคือ สินค้าราคาการส่งเสริมการตลาด นะครับและก็สถานที่นะครับแต่การตลาดพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นี่จะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็จะมีเกี่ยวกับการรักษาความเป็นส่วนตัวนะครับและก็การให้บริการเฉพาะเจาะจง การรักษาความเป็นส่วนตัวนี้เป็นสิ่งประเด็นสำคัญในเรื่องของการตลาดพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เพราะว่า ลูกค้าที่ให้ข้อมูลบัตรเครดิตเลขที่บัตรประชาชนที่อยู่ต่างๆนะครับ บริษัทหรือองค์กรต่างๆจะต้องรักษาไว้ซึ่งนี่คือความสำคัญที่เป็นจุดกำเนิดของ ความเชื่อถือนะครับในเรื่องการตลาดพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับ ในการ นอกเหนือจากเรื่องแนวคิดเรื่องการตลาดพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์แล้วอาจารย์อยากจะ สรุปเฉพาะส่วนที่เป็นกรณีศึกษาที่สำคัญที่สุดนะครับในเวลาสั้นๆนี้อาจารย์ขอยกตัวอย่างนะครับกรณีศึกษาของ Amazon.com นะครับ Amazon.com เนี่ยเมื่อก่อน เจฟฟรีย์ เบซอส คนที่เป็นเจ้าของนะครับเป็นคนคิดเมื่อก่อนเขาเป็นนัก วิเคราะห์หุ้นนะครับเขานักวิเคราะห์หุ้นแล้วเขาใช้เวลาว่าง ซื้อขายหนังสือผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับเขาขาย โดยที่เริ่มจากจุดเล็กๆก่อนมีการออกแบบเว็บไซต์ขึ้นมานะครับเว็บไซต์นี่ถือเป็นประเด็นสำคัญนะครับนักศึกษาในการซื้อขายผ่าน พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะว่าเว็บไซต์นี้ เป็นหน้าตาของบริษัทนะครับ ลูกค้าไม่สามารถเห็นบริษัทหรือสินค้าได้นะครับเขาต้องดูผ่านเว็บไซต์เพราะงั้นเว็บไซต์นี่ถือเป็น ประตูบานแรกที่จะบอกว่าบริษัทของแต่ละบริษัทนั้นเป็นอย่างไรนะครับ Amazon.com เริ่มจากการขายหนังสือแต่ปัจจุบันก็ขาย CD DVD ขายสินค้าอาหารทุกอย่างนักศึกษาอาจจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Amazon.com ได้ ปัจจุบันนะครับ Amazon.com นี่มีรายได้ประมาณ 25 หมื่นล้าน ดอลลาร์สหรัฐนะครับมีพนักงานประมาณ 20,000 กว่าคนนักศึกษาลองนึกว่า ไม่จำเป็นจะต้องมีเราไม่จำเป็นจะต้องมีร้านค้าสาขากระจายทั่วโลกทั่วประเทศแต่ Amazon.com เนี่ยมีแค่เว็บไซต์หน้าจอเว็บเดียวโดยที่สามารถ ทำรายได้จำนวนมหาศาลและมีคนมาใช้หรือคนมาร่วมงานเยอะจำนวนมากนะครับ แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดนะครับในพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ก็คือว่า กรณีศึกษานี้บอกอะไรเราบอกเราว่าความสำเร็จของการสร้าง เว็บไซต์การซื้อขายผ่านอินเทอร์เน็ตหรือ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Amazon.com ประสบความสำเร็จในการตลาดพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ก็คือการขายสินค้าของเขาเขาขายสินค้าที่คน ไม่จำเป็นจะต้องมีประสบการณ์มาก่อนนักศึกษาลองนึกดูว่าถ้าเราไปซื้อเสื้อเนี่ยเราต้องเคยลอง ใส่มาแล้วซื้อเสื้อซื้อกางเกงหรือรองเท้า เราต้องไปทดลองสวมใส่ใช่ไหมครับ เราถึงจะรู้ว่าสินค้านั้นเหมาะกับเราไหม แต่หนังสือไม่จำเป็นจะต้องมีประสบการณ์มาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือประเด็นสำคัญที่ทำให้ Amazon.com นี้ประสบความสำเร็จ ซึ่ง ในเมืองไทยก็มีนะครับที่ เรามีไม่จำเป็น ต้องมีประสบการณ์ก่อน เช่น thaisecondhand.com เนี่ยเป็นการขายสินค้ามือสอง ถ้านักศึกษาจะซื้อสินค้ามือสอง นักศึกษาต้องไปตลาดนะ สวนจตุจักรนะครับ หรือไม่ไปพันทิป แต่ นักศึกษาสามารถไปเปิดเว็บไซต์ thaisecondhand.com นี่ถือเป็นรายแรกของเมืองไทยที่ขายสินค้า มือสอง สินค้าที่เขาใช้แล้วนะครับ เพราะงั้นสินค้าที่เขาใช้แล้วก็คือนักศึกษาไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ เพราะมีประสบการณ์มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ ตัวอย่างนี้บอกอะไรเราบอกเราว่าการคิดเล็กๆน้อยๆที่เราจับ ประเด็นสำคัญที่ตลาดต้องการได้ เราสามารถสร้าง ความสำเร็จจากธุรกิจ ในตลาดพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ นักศึกษาสามารถอ่านรายละเอียดเรื่องราวเหล่านี้นะครับได้ ในหน่วยที่ 11 ของการตลาดพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับในชุดวิชาประสบการณ์วิชาชีพ ซึ่งอาจารย์เชื่อว่านักศึกษา อาจนักศึกษาไปอ่านมาก่อนที่จะเข้าร่วมประสบการณ์วิชาชีพนะครับ